เขาตึกจังได
พี่น้อง
ถ้าว่าตัวนี้ใหญ่กว่าเด้อ
ครั้งแรกตัวที่มันขาดนั่นนี่
ตัวนั้นมันตัวนั้นน้อยตัวมันขาดนะ
โอ้ยอิหยังก่อมัน
ว่าติ ครั้งแรกของท่านผู้ชมที่จะได้เห็น นางหมีหว่านแห <laughs> มื้อนี้ มองเก่ามองเดิมอีกเนาะพี่น้องเอ๋ยเพิ่มเติมก็คือ มากันหลายคน
เพิ่มเติมหาปลา
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
ถูกเนี่ยอ้วนเพิ่น
สูมันยังสู
น้องอันนี้มื้อนี้เต็มที่เจ้าเอ๋ย เจ้าสาวพี่น้อง
ยังใส่หมวกคือ
สิแต่งงานนั่นแหละ ให้มันลงขี้ต้มซะก่อน
ใส่หมวกยังยังเอาหัวยังหัวยังใส่ตรงอย่างอยู่
อืมอย่างขี้ต้มถือเมื่อวานนี่ขี้ต้มถือจะสิว่าได้ได้อ่ะมึงดู
โอ้ย
<laughs> ยังไม่ทันลงเถียงกันกับแหเลย
เขาตึกอะไรทำบอกไอ้แน่
จับหน่อยตึกจับกันตึกเป็นอยู่
อืม
นั่นนี่บ่
โอ้ยไฟสิจับสันปานนั่นมึง
อืม
อืม
จับยาวๆบ่
พี่น้องสิได้กินอยู่
ฮะ
นี่ลุยรถ
จับอีก
โอ้ยอย่ามาสอนข่อย
อืม <laughs> ร้านซ้อนลุงพี่น้องเอ้ย
มาสูเตรียมมางม
กูอยากหัว
เอาคนที่มาตึกอยู่ทง
กับกล้วยกับปลา
งมเด้อสู
กับกล้วยกับกล้วยอืมลูกหลานคำแพงจัดไปสิฮะ
มาสิมอนมาใส่ มางมอยู่พี่ไว้
จิกจิกจิก
จิกตีนมันก่อนจิกตีนมันก่อน
มึง พี่น้อง
ลงไปงมทำ
ทงตีนนะเฮ้ยทงตีนออกก่อนนะ
ลงไปงม มางมให้ขุนไปสู
ป้าทำไมมานสิลงเหรอพี่น้อง เอามาพี่เสือนะ
งมนะแม่
เอาเสือมาพี่ เสือเอามาพี่
พี่
น้องอันนี้นะให้ลงขี้ต้มซะก่อนเจ้าสาวพี่น้อง
เห็นอยู่ป่านะ มีป่า งมไปโลดผู้ตามที่ตรงนี้มีป่า
ใส่ทงตีนสิลงงมปลากูหงึดดิ
งมนะแม่
สี่ข้ามึงพ่อปลามึงก็ว่าวแน่
มันบ่พอนี่นะ
มิดซิลี่อยู่
ยังคือปลาลูกนี่
โอ้ยคือเพิ่นงมปลา โอ้ยกุ้ง
มีอยู่บนในโชว์
ทีเดียวยังเด็กเด็กเด็ก อีกแล้ว
เอามางมหน่อยแม่
ที่กันที่มีหรือเปล่า
เอาลูกแหงที่กล่องแบบนี้ซู
มันเข้ากันบ่หรอจ๊ะ คือบ่งรถ
ใส่ทางดู
ปลาคอน้อย
เออ ใส่ทาง
ลูกแหงจะเปลี่ยนซู
ทางนั้นเป็นจังได
ใส่
หือ
หาว่า
หือ ดูหุ่นคนหว่านแห
เบานี้น่าจะ
เฮ้ยเอียงตัว
พี่น้องเอ้ย นางเลิศมากค่ะ เฮ้ยอย่าให้เสียหนา เธอต้องให้มันเลิศกว่าอีจอย
หวานให้เลยชู ออก
โอ้ยสิได้กินนี่บ่น้อง
ที่เวลา
<laughs>
โอ้
อีหนาวเมือง
แบบยาวแบบยาว
โอ้ย
โอ้ยอย่ามาหาทวง ป้าป้าป้า
เฮ้ยเนื้อใส่ลูกแค่คือมาอยู่กลางวันนี้
ลูกแหงมันอยู่กลาง เอาลูกแหง
ไปหาละแม่แม่ไปอยู่มาลง
น้องอันนี้ อันลงขี้ต้มแล้วก็ไปเสริมสวยบาดนี้
ไม่ใช่ งบ
จิ้มขี้เล็บมือเล็บตีน <laughs> สีขาวผ้าควัน <laughs> โอ้ย
ผมว่า
งานแต่งหลานสาววันที่สี่พี่น้องเอ้ย
เปียก
ถึงวันที่สี่มีนาคมนี่ละ
เอาเปียกอย่างนี้ เยี่ยมกระโดดน้ำ
อืม
เยี่ยมตัวน้ำน้ำในปากกัด น้องเอียงอันนี้
ใช่เลยสู
น้องสวยน้อง
โห เฮ้ยล่างดูเองสิว่านให้เฮ้ยบาทหนึ่ง
ไอ้แยงมาถอดมันก็ได้ก็คือแซวอยู่
เออไอ้ไปเยอะ
จวกลงรถนี่อย่าไปอีกอย่าไปอย่าไป
ร้อยปลาซิวนะ
มาเฮ้ยล่างให้เองดูเองสิว่านทั้งผู้
ได้ปลาอีกตัวแล้วทำ
ยัง
ได้ปลาอีกตัวแล้ว
เฮ้ยโอ้ย พ่อไปทางไหนมันออกไม่นี่นะ
โอ้ยเอี้ยงก็แล่นตามก้นอยู่
โอ้ยเจ้าไอ้นะ
พี่น้องสิว่านซื้อนะแต่ไม่ได้ลงงมไหน
เอา
พี่น้องเอ๋ย นี่นี่นี่
เสียงเสียง
เยี่ยงเนี่ยบอกเลย
ตึกเราเยี่ยมเด้อ
เร็วเร็ว
บ้านมีแม่งอะไรนี่นะบ้านทุกเห็นมาปากข้อเอานี่นะ
จิกบจิกก็ได้ดอกโอ้ลูกแฮมันหนักเว้ย
จิกแล้ว
ตัวนี้นะ
ตีนมันก่อน
ชี้มาเอาเอาออกก่อน
งมไม่ทำ ทำเนี่ยมันเล่นแตะน้ำบ่ได้มางมป่า
<laughs> ของหมัก
เปียกหมดเลย
จีกตีนมัน
โอ้ยยังตก
บ่ทันได้งมแล้วบ่มีแล้ว
จิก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 
เขาบอกมันจิกตีมัน
จิก จิก
มาแม่เอาน้ำ
โอ้ยดาก <laughs> ดึงขึ้น <laughs> งมปลาจนดากออก
ก็งมก็งม
พ่อจะต้องง่ายหนูออกนี่นะ
โอ้ยเสียดายเด้
งมหน่อยสิ
เห็นอยู่เฮ้ย หืม
ยังบ่ทันเห็น
เอา อย่างคือ
จีกบอกให้จีกคือบ่จีกพวกห้า
ปลาข้อนั่นเล่นพูดไปพูดมาอยู่
จิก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 
มาอยู่แล้วมาเล่นน้ำ จิกติมันไหน
มันแน่กุ้งนี่
จิกจิกแล้ว จิกจิกแล้วเข้าตรงกลางบ่
สอนยังว่าได้กุ้งลาไปจ้ะเฮ้ย
เข้าตรงกลาง
เออกุ้งให้หลายเด้อ
เมื่อนานซุปบริสอนติ
ไอซิว
สอนมันบ่ถือ
อืม
มันมันน้อยแล้วเขาขวด งานนะกุ้ง
ไปทางนี้รีบไปรีบมาประคอนะบ่เห็นหยัง มึงอะ จับ มันบ่เห็นเอาด้วยเอาด้วย
เนี่ย ขาดได้
โอ้ยม่วนพี่น้อง อ่า ม่วนหลาย <laughs> ปลาบ่ได้ก็สร้างมัน
หนักแท้
ทำแห้งมาเลยน้ำตกลุยไปลุย
ไอ้ทำอย่าลุยคักเลยเด้อ
อ่านพ่อตัวนี้ลืดไปลืดมาอยู่ปุ้งระวังกลางเลย
ลองงมบน ไหวเข้าได้เลย
ได้ยัง
ปลาคอ
รออีหลี
เออ
จับดี
ถ้าเหยียบเนี่ย
ๆจับดีๆ
มามา
<laughs> พูนเอาไปใส่ทางพูน พูน
อย่าอย่าใกล้น้ำอย่าใกล้น้ำมันจะตกลงผู้ทางอยู่ผู้
อืมทางอยู่ผูกกระอ้อมไปพูนไหน
จ้า ก็จะหมด
กูกูกูนายอีหมูหวานอันแฮนี่เด้
เอาลูกแพ้ที่กล่องกัน
ไหวเลย
โอ้ยไอพรไซจะเป็นเก่งโอ้
ทำจะไปไล่ป่าไปที่ล่ะ
นี่ลงนี่รถเด้ออ่านเออ โอ้ยหวานตะบอนเก่า
น้องของเจ้าอยู่
อืม
จิกจิกชู
<laughs> ไอ้ทำอย่าไปปล่อยปลาได้
ก่อนทรายมันยังบริอยู่ในแหมันยังงมได้
อืม
เฮ้ยเฮ้หอดพี่
ไม่ใช่ลูกเฮนะวางได้ยี่หนอกเอาโจ๊กเข้ามาจะ
เอาเลยจิกแล้ว
นี่นี่นี่จับจับ
เลยแหละ
ไปนี่เป็นได้เฮาสองคนนี่นะ
ขึ้นน้ำ
ปลาดุกหรือปลาเข่ง
ที่มันอยู่ในทราย
ไม่เห็นไม่ได้ ตัวเนี้ย
กูได้
ฮะ
ซึกมาเนี่ย
นอกแห
บอมันมันมันถึงอยู่ในของมันกำลังออก งมแต่เรือมันกำลังออก อ่ะ
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาสู
จับเอาดีๆ
มันกำลังสิออกมนสิออกในลูกแห่
ใช่
ว่าคุกทัน
รุ่นแทบตายมันที่ได้
มันมีหลายตัวมันมีตัวเดียวใด
<laughs> ไปไปเอาไปพูน
จะน้อยลง
อย่าย่างใกล้น้ำไร
ขึ้นข้าง
หลีกไปย่ามอยู่ทางหงนะ
ลูกแห่ ผู้ที่จับทัน
ปานวาวาดบ่เทิงให้มีเลยพุ่นละ
มันคนละโตมันจะมีหลายโตมันดัง
มันคนละโตมันคนละโต
จะบ้าลี
โอ้
ตัวนี้
อายับขึ้นไปเด้อทางนะฮาม เออยับขึ้นไป
เพราะว่าจะเชื่อกระจับ
ยับขึ้นไปอีก
อยู่มันออกทัน มันบ่ได้มีตัวเดียว
เออ
มีทางทางอันนี้
โอ้ย หัวใจกูสิวาย หัวใจกูสิวาย
วันอ้าวกำลังสบายวัน
หวานลงเฮ้ยบนกลางนะเฮ้ย
ทำ
จนแล้วแล้วคำนึง นี่นี่นี่บ้างนี่
โอ้ย
นี่ เจอกระเซียนแห่
ไม่ไว้ชูทางนั้นนะ
เออ
ไว้มันถึงแล้วมันออกมาไหน
อืม
นี่เขาอยู่อ่ะนี่เขา
หวานลงกลางฮะ
เอา
ฮะ
ได้ป่ะ
สัว
ชูมาจิก
สัว
เอาได้แล้ว
ฮะ
อย่าอย่าเข้าออกจากแยงโอ้โอ้ตัวใหญ่
หมดตัวใหญ่ท้องเจ้า
เออ
เกือบไอ้อันอันนี้เข้ามันมีลายตกไปจัก
จิกเราแล้ว จิกจิกจิก
มันดีมันถือแล้วมันดีมันออกนะ
เริ่มตื่นเต้นเริ่มตื่นเต้น
มันก็ตื้อถือแล้วมันจะฝ่าหมุนออกเลย
เออมันก็เลยสมุนออก
นี่ไปฆ่าเขาไปเนี่ย
เอาไปเนี่ยว่าสั่น
เอาไว้
ไปไปเอาไป อย่าย่างใกล้น้ำไร โอ้ยหวาดเสียวเด้
จิกบนนั้นหมุนออก
เอา กระโดดเสียงไผ่กระกวดกระปา กำลังใจ ที่ผ่านมาตกลงมันหวานถึงนะสะ
บอกนี่บอก
พี่เฮ้ยพี่
โอ้ย
อยากได้อยากได้นี่แล้ว
หุ่มผึกเลย สู คุณน่านได้ที่สู้ด่ะโอ้ย
แม่ประมาณ เปลี่ยนกันบ่
เอ้ยบอกเอง
ปลาเค็งอะ มี
กูเห็นแล้วมึงอย่ามาจับโอ้ยอย่ามาจับของกู
เฮ้ย
เอา
ไอ้นี่
<laughs>
พ่อโดดออก
นี่
โดดออกทั้งมันค่ำ
เท่าอะไรเจ้า
นี่กูเห็นแล้วอย่ามาจับของกู
มันอยู่ทางนี้มันกระโดดเหยียบต่ำเฮา
ให้ทำตื่นปลา
อ่ะ
ง่ายเงิบเลย
ไปเข็นไง
เออไอ้นี้ มันออกแล้วไอ้นี้ปลาข้อนะ โดดถ่วมข้ามไปเลย
จับได้ติ
ว่าปากว่านลง
บ่เดี๋ยว เดี๋ยวบ่สไปดอก
เนี่ย
หืม
โอ้
มันเหยียบ
เยี่ย
ว่างนี่แหละขนาดนั้นน่ะ
อืม ท่านคือเก่า
มันเหยียแล้วเต้นเนาะตัวสปอร์ตีน
นี่แหละ หาไอ้มี ขี้ตม ที่ไหนมึงด้วย
มันขึ้นมาอันยนขี้ต้มเด้
โอ้ยมันท
ทำอย่าแซ่อะไร
คำ มันเล่นน้ำมันเล่นยัง เยอะ
ำบ่เห็นบ่
ไปมางมปลาน้องนี่นะ เป็นไข่เบิร์ดเนาะ บักลีก อีจอย <laughs> พากันจอดมาบเบิดเลย
ประมาณประมาณ
ลงไปขึงกลางพุ่นนะ
เอาไอ้เมีย
กลางเลยนี่
วัน เดี๋ยวครับ
เยอะ
กัน
อืม
วันนี้
พี่เก็บไว้ชู
ไม่ใช่เขาเห็นแห
โอ้ย แหนใส่เด้
อีกเด้อ
กระโดดเอียงอยู่ใส่
ขึ้นมาเจ้าขึ้นให้มือเจ้า
อืม ยังซ้อนกันหวานแหอยู่ทางนั้น
รุดระบบให้พ้นขึ้นมามาเลยสวมหัวเขาเลย
บ่
มันไปทะลุแห
เดี๋ยวเป็นหัวเอา
โอ้ โอ้
ถูก
เขากลาง
เอาลูกแหงที่มาเกาะกัน
เอาก่อน
มันบ่มีมันบ่งุ้ม
<laughs> จะมันสิไปทันเอียงนะสู
ว้า
โอ้
มึงแง่ลูกแพ้น่ะ
อืม
เราคือประมาณแค่ที
จะลอง
ว่านไปว่านมาแห้งบ่ไปบ่มา
ให้เอ้ย จะลองตึกเลย
พอแล้วเฮ้ย ผมมีหรอเฮ้ย
ขึ้นเลยมาทำ
ว้ายปลาข้อลูกลูกปลาข้อในซี
หวานลงไปบาทเดียวได้ลูกปลาขอแล้วเนาะ
เออดูเจ้า ตัวใหญ่อยู่สิ
หาหมุนมันก่อน
มันดึงบ่ขึ้นนี่จะตัวน้อยตัวใหญ่
นี่เด้นี่
นะสายเออ
เอาออกมามึงจับเล็ดอยู่นั่นแหละมันม่วนตี
อืม โอ้ย
ไปกำหัวมัน
<laughs> อีหน่ามึงเออ
เออจะมันรุดปุดอยู่เด้อ
มึงม่วนติซีเดี๋ยวจับปลาขออีหน่ามึงอ่ะ
มา
เฮ้ย
ไอ้เจ้า
รุดเขาคือเก่าเฮ้ยอีเกียอีเกีย
โอ้ นี่นี่ นี่ นี่บ่
มันออกจากแฮแล้ว
ออกแล้ว หีปอบ
โอ้ย
ถ้าจับน้ำหมูได้
จะเป็นโซ่อะเด้
จับมาอยู่
กูสาหวานเอามามาฮือขึ้นมา
จับดีจับดีเพื่อนมันลูกอยู่นั่นแหละ
เฮากำลังสิจับนะเพื่อบ่ให้จับ
เรียกว่าป่า ให้งมมึงจะได้มาเหยียบนี่มึงงมมึงนี่
พี่น้อง ถึงขันอันความต่อเลยเริ่มบาดนี่มื้อนี้
งมมาแม่
จะสิได้บ่ได้จังแฮเขาสิขาดหรือบ่สู้ระวังมันเข่งเด้อแฮเขาขาดได้นะ
ป้าเฮ้ยเฮ้ยไปไปแล้ว
ไว้ดีนี่
เอ้า
ชัวจิกกินไว้ดี
เอ้า
โอ้ย
ป่า ป่า นั่นนั่นอีสีก็เห็นยู่ยู่ลูกแหนะเข้า มันพูดไปพูดมาอยู่ห้องเอาเอามือเข้าไปนะ
มันพูดทางไหนบอกเลย
วันนี้ว่าตบยังไงเนี่ยนี่นี่นี่กูได้นะชัว มันยังยังอยู่
<laughs>
นี่มันพูดไปพูดมาอยู่
จับดีๆมิ
คันแฮซองดางนะมากวมนะมันจังสิได้งมสะดวก
เนาะอันนี้มัน
หักคอออก
เออ
โอ้ยมันกัดตาย
อุ้ยสู
เฮาก็ไหลออก
จับไม่แห้งไอ้นี่สอนเขาลืมมัน
พันเพิ่มเฮ้ย
สูยู่เข้าไปมันพูดไปพูดมาอยู่ในนั่น อีเสียตรงที่ออกเลย
ได้แล้ว
โอ้ย
นี่กูได้ดีได้
อันนี้ก็ได้อยู่นอกแท้ก็ได้
เอ้า
เอามัน หักคอ
มันไข่ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้มันมันลงมา
เอ็กปากว่าในไข่
<laughs> ไข่มันแตกเลย
ตัวใหญ่ดีมี
อืม
อยู่นอกแพ้ก็เลยจับได้
อ่ะ
ระวังปลาดุกด้วยเฮ้ยปูปูเอาขึ้นเลยปู โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
มันยังยังยัง
โอ๊ย
ยังมันปุดไปลัด
พี่ หนาวมั้ง โอ๊ย
ยู่ยู่ลูกแหเขา
หัวใจกูจะวาย
มันมันมันปุดไปปุดมาอยู่ มันมันมันออกจากคอนบ่ได้นี่
เออเอามา
อยู่ข้างในเก่ามันแล้วบ่พากันจุก
เออมันอยู่นะฮะแหละมันจกบ่ได้แล้วแฮมัน
เออ
บ่ได้กว้างปานใด
เหยียบไหม
ไอ้ทำไอ้ทำ
นอกแพ้นะ
เด้มันมีแหงบ่ถึงนะ มันอยู่ข้างในนั่น ป้าน่ะ
อะไรระวังเด้อมันน้องมันออกทางนั้นเด้อไปจกเลยนะ
โอ้ยมันกระจกบ่ถึงเก่าแล้วมันอยู่ได้ มือมันกลับมาถึงมันแหมันเข่งเนี่ย
ยุ่งเขาเอาไว้เรื่อยๆมี
มันเวลามันออกมาปูดปูดอยู่ อีซีละลูกหัวอยู่ สิจับเอาไป
จับเล่นอย่าบ่มีความสุขอยู่ติในกำปลาขอผู้
ตัวใหญ่เป็นไร
อ้า
เวลาโยนแล้วมันดีดดิมันแล้วบ่คืนมันดีดแล้วมันตีกลับ
โอ
วัดบอลเนี่ย้
ยน้องสู
อาโจกเข้าไป
ตีมาสิตีมา เบิร์ดไปแล้วอันนี้ฮะคันโบ้เครื่องมันจะขาดตัวหนึ่ง
บ่เบิด
อาโจกเข้ามาดู
จกบ่ถึง
มันแฮนะตัดเข้ามา
กูยันแต่แฮเข้านะขาดเดียวนี่นะ
อาโจกเข้ามาดูแฮนะ
เสียดายเด้อเนาะ
เสียดายยันมึงสัวแล้ว <laughs> กับอีซีน่ะ เสียหายไปสองโต
ว้าวแล้วอย่าพามาได้อย่าพามาได้
ปะแล้วเทมันยังไง
ไปวาน
เบิ่งสภาพนะ
หันหน้ามา อีหนาวมึง เอาสิเอาเออ
ว่านั่น
จับ
คุณไปว่านั่นคือต้น
มีแต่ผู้หวานแฮบ่แตก อุตส่าห์หวานแฮ
ทองจับกลัวเมา
อุตส่าห์หวานแฮให้กลา
จับกลัวมันยังได้กลัว
พากันเห็ดปลาไปเบิด หวกเหน่า
โอ้ย
สายหวานลูกสาย
พูดมันต้องขวบมาพูดนะ นี่เขาว่านจองรอบละ
อยู่แหละมันอยู่ในนี่แหละ
มันขึ้นบ่าด้วย
อย่างน้อย
งอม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 
มา หวานให้ซื่อพี่น้องแต่ว่าให้เข้างม
จิกจิกไปจิกไปจิกไป
มันก็เปื้อนสำคัญเลยแหละ
โอ้ย
โอ้ เปื้อนสำคัญแล้ว ต่างแต่ว่าไม่ได้ลงงมซื่อ ปลาเขาก็ได้ลาโตเลยนะถังผม
เอากัดเลย
ลุยเป็นลุยทีมเฮาหมดนี่นะ
สีกับหาโจ๊กตะโม
อ๋อ
โอ้ยโมมี